สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับตอนที่ หก นะคะ วิธีการทำแห้งแบบ Fluidized Bed ค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกก็จะเป็นความหมายและหลักการทำงานนะคะ หัวข้อที่สองจะเป็นเทคโนโลยีการผลิตและการใช้เครื่องมือนะคะ หัวข้อที่สามจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องมือ หัวข้อที่สี่ ข้อด้อยและก็ข้อดีของการทำแห้งแบบ Fluidized Bed และสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ห้า จะเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารอบแห้งที่ผ่านการอบแห้งแบบ Fluidized Bed ค่ะ เริ่มต้นก่อนที่จะเข้าไปเรียนในเนื้อหานะคะ มาทราบถึงวัตถุประสงค์ของการเรียนก่อนนะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้ทราบเมื่อเรียนในตอนนี้นะคะ ก็คือจะมีสองวัตถุประสงค์ด้วยกัน ก็คือเพื่อให้ทราบความหมายนะคะ แล้วก็หลักการทำงานของเครื่องมือ และเทคโนโลยีการอบแห้งแบบ Fluidized Bed นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทราบกันว่าคำว่า Fluidized Bed เนี่ยคืออะไร นะคะ หัวข้อที่สองนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองคือเพื่อให้ทราบข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อด้อยของการทำงานแบบ Fluidized Bed พร้อมกับยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์การทำแห้งแบบ Fluidized Bed นะคะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปถึงเนื้อหานะคะ จากที่เราได้เรียนมาแล้วว่าวิธีการทำแห้งเนี่ยมีหลากหลายวิธีมากมายนะคะ แต่เราจะสามารถจัดประเภทของการทำแห้งแบบ สาม วิธีใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือการทำแห้งแบบใช้อากาศนะคะ การทำแห้งแบบใช้ระบบสุญญากาศ และการทำแห้งแบบแช่เยือกแข็งนะคะ หรือการแช่แข็งก่อนการทำแห้งนะคะ คราวนี้ในสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่อง Fluidized Bed นะคะ Fluidized Bed เนี่ยจัดเป็นประเภทที่หนึ่งค่ะ เราจะใช้อากาศในการช่วยทำให้อาหารแห้งนะคะ ก็คือเป็นประเภทแรกนะคะ คราวนี้มาดูหัวข้อแรก ความหมายและหลักการทำงานของเครื่องนะคะ เครื่องทำแห้งแบบ Fluidized Bed หรือ Fluidized Bed Dryer นะคะ เหมาะสำหรับทำแห้งวัตถุดิบ นะคะ ที่เป็นผงหรือวัสดุขนาดเล็กนะคะ คราวนี้วัสดุวัสดุขนาดเล็กเนี่ยก็คือพวกไหน คือพวกข้าวเปลือกค่ะ แล้วก็เมล็ดธัญพืชอย่างเช่นถั่วงา เมล็ดถั่วเหลืองต่างๆนะคะ ลักษณะการทำงานนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆรูปที่อาจารย์โชว์นะ นะ ณ รูปนี้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปในสไลด์ถัดไปนะคะ ซึ่งหลักการทำงานเลยก็คือเราจะต้องมีลมร้อนนะคะ เพราะอย่างที่อาจารย์พูดมาแล้วในสไลด์ที่บอกว่าทบทวน การทำแห้งแบบฟลูอิดไดซ์เบดเนี่ยเราจะใช้ลมร้อนเข้ามาช่วยก็คือใช้อากาศ เพราะฉะนั้นเขาจะมีลมร้อนนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนทำให้อาหารร้อนแล้วก็เกิดน้ำระเหยไปในที่สุด โดยลมร้อนเนี่ยจะไหลผ่านชั้นที่เราเรียกว่าเบดนะคะทำให้วัสดุลอยตัวเป็นอิสระได้ ในระหว่างนั้นนะคะ ทั้งวัสดุและลมร้อนจะเกิดความคลุกเคล้ากันนะคะ ความร้อนจะสัมผัสกับวัสดุอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นจึงมีอัตราการถ่ายเทความร้อนและมวลค่อนข้างสูง การที่มันถ่ายเทความร้อนและมวลค่อนข้างสูงนี้ มันจึงช่วยทำให้อาหารเนี่ยมีความชื้นลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ลักษณะตามรูปเบื้องต้นก็คือรูปนี้ค่ะ สมมุติสีวงกลมสีส้มเนี่ยนะคะเป็นอาหารนะคะ อาจารย์ก็จะเป่าลมร้อนขึ้นตามลูกศรนะคะ จากนั้นลมร้อนจะคลุกเคล้ากับตัวอาหารตามลูกศรสีฟ้านะคะ อาหาร ก็จะร้อนขึ้น สุดท้ายไอน้ำก็จะระเหยออกไปด้านบน นะคะ ในลักษณะนี้ก็คือเป็นหลักการทำงานคร่าวๆของเครื่องทำแห้งแบบฟลูอิดไดซ์เบดค่ะ ซึ่งหัวข้อถัดมานะคะจะเป็นเทคโนโลยีการผลิตและเครื่องมือที่ใช้ โดยทั่วไปอาจารย์ขอยกตัวอย่าง สิ่งที่เทคโนโลยีและก็อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีการทำแห้งแบบฟลูอิดไดซ์เบดมากที่สุดก็คือเขาจะทำแห้งพวกข้าวเปลือกค่ะ เนื่องจากข้าวเปลือกเวลาเราเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือความชื้นไม่เท่ากันของเกษตรกรคนที่หนึ่งเกษตรกรคนที่สองความชื้นจะไม่เท่ากันนะคะ โรงสีเนี่ยจะรับซื้อข้าวตามความชื้นของ เมล็ดข้าวเปลือกนะคะ พอเขาวัดความชื้นละโรงสีรับซื้อ จากนั้นพอไปเก็บเนี่ยเนื่องจากเกษตรกรมาหลากหลายที่ก็จำเป็นจะต้องทำการเก็บรักษาแล้วก็ควบคุมความชื้นพร้อมกับอุณหภูมิให้มันเท่าๆกัน เพื่อที่จะทำให้รักษาคุณภาพของอาหารให้อยู่ได้นานที่สุด แล้วก็มีคุณภาพเหมือนกับของสดมากที่สุดนะคะ เขาจึงมีการปรับความชื้น โดยการปรับความชื้นนี่แหละค่ะ เขาจะใช้เทคโนโลยีการทำแห้งแบบฟลูอิดไดซ์เบดเข้ามาช่วยนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บในไซโลหรือยุ้งข้าวนะคะ แล้วก็ไปบรรจุและจำหน่ายต่อไป นะคะ โดยที่ลักษณะการทำแห้งแบบฟลูอิดไดซ์เบดก็คือจะเหมือนในรูปตรงตรงนี้นะคะ ตรงสีดำที่เป็นจุดต่างๆเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นจำลองเป็นข้าวเปลือกของเรานะคะ ที่ยังมีความชื้นสูงอยู่ ในบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่เป็นชั้นของสีดำเนี่ย เราเรียกว่าเบดนะคะ จากนั้นเราจะเอาลมความ ลมที่มีความร้อนด้วยก็คือลมร้อนนะคะ เป่าขึ้นผ่านเบสนะคะ ตรงเบสเนี่ยจะเป็นตะแกรงนะคะที่มีรูอยู่ ซึ่งตะแกรงจะมีรูขนาดเล็กกว่าวัสดุของเรานะคะ เพราะฉะนั้นลมร้อนจึงสามารถเป่าผ่านเบสได้นะคะในพอเป่าผ่านเบสปุ๊บเกิดการคลุกเคล้าระหว่างความร้อนแล้วก็ตัวอาหาร จากนั้นไอน้ำนะคะระเหย นะคะ moisture air moisture air out เนี่ยจะถูก เป่าออกไปด้านนอก ความชื้นของอาหารก็เคลื่อนตัวสู่ด้านบน เพราะฉะนั้นอาหารก็จะแห้งลงได้นะคะ สุดท้ายพอได้อาหารแห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นวัสดุแห้งก็จะออกมาทางด้านนี้นะคะ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกวิธีการและเครื่องมือที่ทำงานแบบ Fluidized Bed Dryer นะคะ โดยต่อไปอาจารย์จะมี วิดีโอให้ดูนะคะว่าเอ๊ะที่อาจารย์พูดว่า ในระหว่างให้ความร้อนเนี่ยวัสดุมันจะลอยตัวได้ มันลอยตัวลักษณะอย่างไรนะคะ และกระบวนการที่เกิดขึ้นระหว่างการอบแห้งมันเป็นยังไง ตอนตอนเนี้ยนะ ผู้ที่สนใจหรือนักศึกษาอาจจะยัง ไม่เข้าใจนะคะ คิดภาพตามไม่ออก เพราะฉะนั้นก็จะมีวิดีโอให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะเป็นลักษณะเครื่องทำแห้งแบบ fluidized bed นะคะ นี่ค่ะ ลมผลิตขึ้นมาบริเวณนี้นะคะ จากนั้นผ่าน ฮีเตอร์ก็จะเป็นลมร้อนแล้วก็เป่าผ่านวัสดุ วัสดุจะลอยตัวแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ลอยตัวเป็นวงกลมสองวงนะคะ ซ้ายมือแล้วก็ขวามือในระหว่างการอบแห้งนะคะในในการที่วัสดุของแข็งเนี่ยเขาลอยตัวได้ เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเกิด fluidize ก็คือเกิดการไหลหรือเกิดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเครื่องทำแห้งแบบนี้เราจึงเรียกว่า fluidized bed dryer ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะเครื่องมือประมาณนี้นะคะ ก็พอคิดภาพกันออกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดไป เพราะนั้น หัวข้อที่สามนะคะของการทำงานเนี่ย ก็สิ่งสำคัญของเครื่องอบแห้งแบบ fluidized bed ก็จะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่สองส่วนด้วยกัน อันแรกก็คือเป็นห้องอบแห้งนะคะ เราเรียกว่า drying chamber นะคะ ส่วนที่สองจะเป็นแหล่งผลิตลมนะคะ เพื่อให้เกิดความเร็วสูง นะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะลมนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งปรากฏการณ์ที่จะทำให้เกิดของไหลเคลื่อนเอ่อขอโทษ ของแข็งเคลื่อนที่ได้เกิดเป็นของไหลนะคะ ซึ่ง ในในรูปนี้นะคะ ในรูปนี้ก็จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์พูดว่า เครื่องอบแห้งเนี่ยมันไม่ใหญ่ แต่ทำไมมันมันประกอบไปด้วย หนึ่ง ส่วน สอง ส่วน สาม ส่วน สี่ ส่วน และก็ ห้า ส่วน ทำไมมันเยอะจังเลยนะคะ ในความเป็นจริงแล้วห้องอบแห้งเนี่ยที่สำคัญที่สุดนะคะ จะอยู่หมายเลขที่สามนะคะ ห้องอบแห้งนี้เราเรียกว่า drying chamber นะคะ drying chamber นะคะ อาหารเนี่ยจะอยู่ในหมายเลขสามนี้ นะคะ จากนั้นการที่อาหารจะเกิด fluidized bed และมีลมร้อน มันจำเป็นจะต้องมีเครื่องผลิตลม นะคะ เครื่องผลิตผลิตลมเนี่ย นะคะ อาจจะมาจากส่วนที่สี่ นะคะ มาจากส่วนที่สี่และห้า นะคะ เพื่อที่จะผลิตลมเป็นแหล่งผลิตความเร็วลมให้เกิดลมร้อนนะคะ พอผลิตลมเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะผ่านฮีเตอร์นะคะ ผ่านฮีเตอร์ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ พอเอ่อเกิดลม สมมุติอาจารย์วาดเป็นลักษณะใบพัดพัดลมนะคะ เกิดเป็นลมเกิดขึ้น นะคะ ลมเขาจะผ่าน แผ่นความร้อนหรือแผงความร้อนนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าฮีเตอร์ นะคะ สิ่งที่ออกมาก็คือจะได้เป็น hot air นะคะ สิ่งที่ออกมาจะได้เป็น hot air hot air นี่จะเป่าเข้าไปบริเวณที่หมายเลขที่สาม โดยที่สามตรงนี้นะคะ ที่อาจารย์วาดวงกลมไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็น วัสดุของเรา นะคะ จะเป็นวัสดุ หรืออาหารนั่นเอง นะคะ จะอยู่บริเวณด้านนี้ พอลมไปสัมผัสกับวัสดุนะคะ ก็จะเกิดการปั่นป่วนเหมือนวิดีโอที่อาจารย์ให้ดูในคราวที่แล้วนะคะ จากนั้นวัสดุพอเริ่มแห้ง วัสดุจะเกิดการลอยตัวคลุกเคล้าไปกับ ลมร้อนนะคะ แล้วลมร้อนเนี่ยก็จะออกไปสู่ภายนอกนะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือส่วนประกอบหลักๆของ ของเครื่องอบแห้งแบบ fluidized bed นะคะ หลักๆที่สำคัญเลยจะมี drying chamber แล้วก็แหล่งผลิตลมความเร็วสูงนะคะ มาดูหน้าตาเป็นไดอะแกรมของรูปนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของรูป front view กับ back view ก็คือด้านหน้าด้านหลัง front view จะเห็นได้ชัดกว่านะคะ แหล่งผลิตลมของเขาจะอยู่บริเวณที่อาจารย์กากบาทด้านขวามือของอาจารย์นะคะ จากนั้นลมเนี่ยจะไหลผ่าน ลมเกิดเป็นลมร้อนนะคะ จะมาตามลูกศรสีแดงนะคะ ไปสัมผัสกับอาหารนะคะ บริเวณนี้ เดาไหมคะว่าตรงบริเวณนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือจะมีแหล่งผลิตลม ซึ่งเราทราบแล้วว่าลมมาด้านด้านด้านนี้นะคะ ด้านนี้ เพราะฉะนั้นพอลมไปเจอกับบริเวณที่อาจารย์วงกลมไว้นะคะ บริเวณนี้เราจะเรียกว่า drying นะคะ chamber นะคะ ก็คือเป็นห้องอบแห้งของเรา อาหารจะอยู่บริเวณวงกลมตรงนี้ค่ะนะคะ จากนั้นก็เกิดกระบวนการอบแห้งนะคะ เกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้ก็คือเป็นไดอะแกรมที่เป็น สอง มิตินะคะของเครื่องทำแห้งแบบ fluidized bed คราวนี้มาดูกันอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าที่อาจารย์พูดผ่านมาเนี่ย การทำแห้งแบบ fluidized bed จะเป็นลักษณะทำงานแบบกะ หรือทำงานแบบ batch นะคะ เพราะฉะนั้นเเมื่อเสร็จล็อตหนึ่งนะคะ อยากจะเอาล็อตที่สองเข้าก็ต้องรอนะคะ สมมติใช้เวลาในการทำแห้ง สาม ชั่วโมง จะทำล็อตที่สองได้ก็ต้องรอ สาม ชั่วโมงให้ล็อตแรกเสร็จก่อน คราวนี้เขาจึงมีการพัฒนาการทำแห้งแบบ fluidized bed เป็นแบบ continuous ล็อตที่สองถ้าพร้อมละไม่ต้องรอ ก็คือเอาเข้าเป็นระบบต่อเนื่อง ล็อตหนึ่งแห้งก็ออกไป อันไหนแห้งก่อนก็ออกก่อน อันไหนแห้งช้าก็ออกช้านะคะ ก็จะเป็นระบบ continuous fluidized bed dryer นะคะ เป็นการทำแห้งแบบ fluidized bed แบบต่อเนื่องนะคะ ลักษณะการทำแห้งเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเรามีแหล่งผลิตลมนะคะ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า blower นะคะ แล้วก็เป่าผ่านคอยล์ร้อนนะคะ ก็คือเป็น heater นะคะ พอเป่าผ่านฮีเตอร์เสร็จแล้วเราก็ได้เป็นลมร้อนออกมา ลมร้อนนี้จะมีความเร็วสูงมากกระทบกับ bed นะคะ กระทบกับ bed นะคะ เนี่ยบริเวณเนี่ยเราเรียกว่า bed อาหารจะอยู่เป็นชั้นของ bed นะคะ แล้วเราก็ทำการทำแห้งไปเรื่อยๆ คราวนี้อาหารที่ลอยตัวนะคะ แล้วสามารถลอยขึ้นสูงได้ นั่นแสดงว่าความชื้นและน้ำหนักเขาลดลงนะคะ อาหารที่เบาตัวจะถูกเคลื่อนที่มายัง chamber ด้านข้างนะคะ นั่นคือสิ้นสุดกระบวนการทำแห้ง ไม่อยากทำให้ความร้อนสะสมอยู่กับอาหารเยอะนะคะ ก็ทำให้เขาเย็นลง เพราะฉะนั้นกระบวนการ chamber ข้างๆเนี่ยจะไม่เป็น drying แล้วนะคะ ซ้ายมือของอาจารย์เป็นกระบวนการทำแห้งนะคะ คราวนี้ขวามือนะคะ เป็นกระบวนการ cooling ค่ะ ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเย็นตัวลงนะคะ ก็เกิดการ cooling นะคะ เป่าแค่ลมนะคะ เนี่ยสังเกตดูว่า Cold air นะคะ เข้ามาด้านนี้ เกิดผลิตลมเป็น blower เหมือนกันนะคะ แล้วเอาลมเป่าด้านบนนะคะ สังเกตทางด้านขวามือฝั่งนี้ค่ะ จะไม่ผ่านฮีเตอร์นะคะ บริเวณนี้ไม่มีฮีเตอร์ blower ก็คือแหล่งผลิตลมออกมา ขึ้นสู่ bed เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้จะได้รับแต่ลมเย็น เกิดเป็นกระบวนการ cooling เกิดขึ้นนะคะ นี่คือกระบวนการทำแห้งแบบ fluidized bed นะคะ แบบต่อเนื่องค่ะ ซึ่งปัจจัยที่มีผลกระทบต่อกระบวนการทำแห้งนะคะ ก็ อย่างที่บอกแล้วข้อจำกัดของการทำแห้งแบบ fluidized bed เนี่ยก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้วัสดุขนาดเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นรูปร่างและขนาด ของวัสดุและก็ห้องทำแห้งเนี่ย มีความ จำเป็นค่อนข้างสูงและเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อกระบวนการทำแห้งแบบ fluidized bed นะคะ พร้อมถึงนะคะส่วนประกอบสำคัญเลยก็คือแหล่งผลิตลม ซึ่งเราเรียกว่า blower นะคะ เพราะนั้นตรงนี้นี่เองการกระจายลม ระบบผลิตลม และก็เครื่องมือผลิตลมเนี่ยเป็นปัจจัยที่จะทำให้กระบวนการทำแห้งแบบ fluidized bed เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงหรือต่ำนะคะ นอกจากนี้ก็คืออีกอันนึงคือแหล่งให้ความร้อนที่อาจารย์เขียนไว้ว่าก็คือฮีเตอร์นะคะ เป็นตัวทำความร้อน การกำหนดอุณหภูมิความร้อนของกระบวนการทำแห้งแบบ fluidized bed ก็มีผลนะคะ โดยทั่วไปอาหารแห้งเนี่ย เราใช้เทคโนโลยีการทำแห้งแบบ fluidized bed เราจะใช้อุณหภูมิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็นอกจากนี้ความชื้นของอากาศและก็ความชื้นของวัสดุก็มีผลเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อกระบวนการทำแห้งเช่นกัน และอีกสุดท้ายนะคะก็คือ batch size นะคะ ขนาดการผลิตแต่ละครั้งนะคะ อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีการทำแห้งแบบแบบ fluidized bed เนี่ยโดยโดยอดีตนะคะมักจะทำแบบ batch นะคะ เพราะว่า ได้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างสม่ำเสมอมากกว่า ดังนั้นการที่เราทำ batch ขนาดเล็ก มันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ใช้ระยะเวลาในการทำแห้งไม่นาน แต่ถ้าเราใช้ batch ใหญ่นะคะ เวลาในการทำแห้งก็อาจจะช้า พอพอผลิตภัณฑ์สุดท้ายเนี่ยอาจจะทำให้ผลิตภัณฑ์ได้ไม่สม่ำเสมอก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เหล่านี้ทั้ง ห้า ข้อนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อกระบวนทำแห้งกระบวนการทำแห้งแบบ fluidized bed ด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ โดยข้อจำกัดนะคะของการทำแห้งแบบ fluidized bed นะคะ ก็คืออาหารที่เรานำมานะคะจำเป็นจะต้องเป็นอาหารที่มีขนาดเล็กนะคะ อีกทั้งจะต้องทนต่อแรงกระแทกค่ะ นะคะ สำคัญมากเลย เพราะว่าอาหารจะเกิดการลอยตัวเคลื่อนที่กับอากาศ นะคะ ดังนั้นถ้าเขาทนแรงกระแทกไม่ได้ อย่างเช่นเอาไข่ ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเอาไข่มาอบแห้งนะคะ แต่อาจจะเอาเอ่อเอากุ้งมาทำแห้งแบบ fluidized bed บางครั้งไม่อยากให้หัวกุ้งหลุดออกอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีแบบนี้ได้ เพราะว่าหัวกุ้งกับตัวกุ้งเนี่ยจะล่อนออกจากกันค่อนข้างเร็ว แต่ แต่ก็เป็นข้อดีบางคนบอกว่าอยากจะทำแห้งแบบ fluidized bed ของกุ้ง เพราะว่ากุ้งแห้งเนี่ยไม่ค่อยมีหัวอยู่แล้ว ก็เอามาใช้เครื่องนี้ เพราะว่าอาหารเนี่ยจะได้รับแรงกระแทกค่อนข้างสูง ถ้าเขาทนได้ก็สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะใช้กับพวกข้าวเปลือก แล้วก็พวกเมล็ดธัญพืชต่างๆ ที่เขามีความแข็งค่อนข้างมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ข้อจำกัด ปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่า batch scale ก็คือทำงานแบบกะเนี่ยแต่ละครั้งการผลิตเนี่ย จะมีความยูนิฟอร์ม นะคะ ผลิตภัณฑ์แห้งจะค่อนข้างสม่ำเสมอมากนะคะ ในขณะที่แบบ continuous นะคะ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเนี่ยบางอันอาจจะไม่ค่อยแห้งนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดของวิธีการทำแห้งแบบ fluidized bed นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการนำเทคโนโลยีการทำแห้งแบบ fluidized bed เขาอาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยี fluidized bed อย่างเดียวนะคะ อาจจะไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีการทำแห้งแบบอื่นๆ หรือไปเพิ่มความร้อน หรือไปเพิ่มความเร็วลม ก็อาจจะเกิดเป็น spouted bed dryer ก็ได้ หรือ heat pump dryer หรือไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีการทำแห้งแบบอื่นๆนะคะ เช่น F เอฟ บี ดี เนี่ยย่อมาจาก Fluidized Bed Dryer นะคะ ก็จะได้อีกหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นการประยุกต์ ใช้เทคนิคการอบแห้งแบบ Fluidized Bed เข้ามาช่วยค่ะ และ อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ หัวข้อ หกจุดสี่ ข้อดีข้อด้อยของการทำแห้งแบบ Fluidized Bed นะคะ เรามาดูข้อดีกันก่อนนะคะ จากที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่า เนื่องจากเขามีการ ถ่ายโอนความร้อนและถ่ายโอนมวลค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถทำให้น้ำออกจากอาหารเนี่ยได้ค่อนข้างเร็ว ประสิทธิภาพของการทำแห้งประเภทนี้จึงสูงนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แห้งเนี่ยจะแห้งเร็วและก็มีความสม่ำเสมอ นะคะ ซึ่งง่ายต่อการใช้งานนะคะ แต่ก็เหมาะกับอาหารที่ไม่ทนความร้อนสูง อย่างที่บอกไปว่าใช้ความร้อนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเนี่ย ถ้าอาหารทนความร้อนพวกนี้ได้ เหล่านี้ได้ก็สามารถใช้เทคโนโลยีการทำแห้งแบบนี้ได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ส่วนข้อด้อยของเขาก็มีนะคะ ข้อด้อยก็คือเขาจะไม่สามารถใช้กับวัตถุดิบที่มีความชื้นสูง เพราะอะไร เพราะวัตถุดิบที่มีความชื้นสูงเนี่ยจะเกิดการเกาะตัวหรือรวมตัวกันนะคะ อย่างเช่นถามว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ผลิต ข้าวข้าวสวยแห้ง อยากจะไปผลิตเป็นโจ๊ก หรืออยากจะไปผลิตเป็นข้าวข้าวสวยที่อบแห้ง เวลาไปคืนตัวก็เอาน้ำใส่ไมโครเวฟแล้วก็ ออกมาได้เป็นข้าวสวยเหมือนเดิมนะคะ แต่เอาข้าวที่หุงแล้วเนี่ยมาอบแห้งโดยใช้เทคโนโลยี fluidized bed ได้ไหมนะคะ ตอบตอบได้เลยว่ายากมาก เพราะอะไร เพราะว่าข้าวที่สุกแล้วหรือเกือบสุกเนี่ยมีความชื้นสูงและเกิดการเกาะตัวกัน รวมตัวกัน ทำไมถึงเกาะตัวและรวมตัวกันใช้เทคโนโลยีนี้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าอาหารจะไม่ลอยตัว ถ้าอาหารไม่ลอยตัวแล้วมันจะไม่เกิด fluidize ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถใช้เทคโนโลยี fluidized bed ได้นะคะ ก็เลยเป็นข้อจำกัดและก็ข้อด้อยของเอ่อเครื่อง แบบนี้นะคะ อีกอันนึงก็คือ อนุภาคจะกระเด็นออกมาพร้อมกับก๊าซได้ง่าย ถ้าอนุภาคมีขนาดเล็กนะคะ ก็เวลาเราเป่าลมเข้าไปแรงๆเนี่ยนะคะ ถ้า chamber อยู่ไม่สูงมาก สมมุติ bed เราเท่านี้ นะคะ bed เท่านี้ แล้ว chamber ไม่สูงมาก ปรากฏว่าอาหารลอยตัวพร้อมกับลม นะคะ พร้อมกับลมออกไป มันก็จะทำให้เราได้ยิวออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นที่บอกว่าอนุภาคอาจจะกระเด็นออกนอก chamber ได้ และก็สุดท้ายนะคะ แผ่นกระจายก๊าซและ fluidized bed ทำให้เกิดความดันสูญเสีย นะคะ ค่อนข้างสูง จึงจะใช้ blower เพื่อเป่าอากาศที่มีกำลังค่อนข้างสูง นั่นคือเกิดการสูญเสียลมค่อนข้างมากค่ะในเทคโนโลยีนี้นะคะ พลังงาน loss หรือเอ่อการสูญเสียพลังงานเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างสูง ก็เลยเป็นข้อด้อยของเทคโนโลยีการทำแห้งแบบ fluidized bed ค่ะ และสุดท้ายนะคะ หัวข้อสุดท้ายเรามาดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำแห้งแบบ fluidized bed นะคะ เบื้องเบื้องต้นอันแรกเลยก็คือเป็นพวกอาหารผงนะคะ จริงๆแล้วเขาจะไม่เอาผงนะคะ หรือไม่เอาของเหลวมาผลิตผงในเครื่องทำแห้งแบบ fluidized bed เพราะทำไม่ได้นะคะ แต่เขาจะเอาผงขนาดเล็กๆอะค่ะ ที่ได้จากการทำแห้งโดยเครื่องอื่น โดยส่วนใหญ่ก็คือจะจะได้จากเครื่องทำแห้งแบบ spray dryer นะคะ เอามา อบเพิ่มความชื้นอีกทีในเครื่อง fluidized bed ถามว่าทำไมจะต้องอบเพิ่มความชื้นอีกทีในเครื่อง fluidized bed เพราะว่าเวลาเราทำแห้งแบบผงอะค่ะ ถ้าผงมันละเอียดมาก การละลายน้ำเนี่ยไม่ดีนะคะ มันจะละลายน้ำได้ค่อนข้างยาก เกิดเป็นแผ่นฟิล์มบางๆอยู่ผิวน้ำนะคะ เขาก็เลยบอกว่าจะต้องเพิ่มความชื้นให้ให้ผงนั้นอีกระดับหนึ่ง ก็เลยมาช่วยนะคะในการอบแห้งโดยใช้เทคโนโลยี fluidized bed เข้ามาช่วยนะคะ fluidize นะคะ เข้ามาช่วย นะคะ ก็จะได้ลักษณะผงที่ใหญ่ขึ้นและมีความชื้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาหารผง ที่ได้จาก fluidized bed เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาของเหลวแล้วไม่มาทำให้เกิดเป็นผง คือเอาผงนั่นแหละค่ะ เอามาเพิ่มความชื้นอีกทีหนึ่ง เพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการละลายนะคะ แต่ที่ใช้กันมากเลยคือ ใช้กับพวกธัญพืชนะคะ ธัญพืชก็อย่างเช่นพวกเมล็ดอัลมอนด์ถั่วงาต่างๆนะคะ ถั่วเขียวอะไรประมาณนี้ ใช้ลดความชื้นโดยเทคโนโลยี fluidized bed ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยใช้เยอะมาก หรืออุตสาหกรรมข้าวเนี่ยจะใช้เยอะมาก ไม่ว่าจะผลิตเป็นข้าวนึ่งนะคะ ข้าวกล้องงอกหรือข้าวเปลือกนะคะ เพื่อลดความชื้นให้เก็บได้นาน ไม่เกิดเป็นข้าวเหลืองอย่างเงี้ยก่อนที่เก็บในไซโลนะคะ ก็จะมาทำการลดความชื้นหรืออบแห้งโดยใช้เทคโนโลยี fluidized bed ค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ เพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์อาจารย์ก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือบทสรุปของเทคโนโลยีการทำแห้งแบบ fluidized bed เนี่ย หลักการทำงานของเขาก็คือเขาจะใช้ลมเป่าผ่านชั้น bed นะคะทำให้วัสดุลอยตัวนะคะ ได้อย่างอิสระ นะคะ ดังนั้นวิธีนี้จึงลดความชื้นของวัสดุได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วจุดเด่นข้อหนึ่งก็คือเป็นกระบวนการทำแห้งที่ทำแห้งอาหารได้อย่างสม่ำเสมอ นะคะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ เพราะ heat transfer แล้วก็ mass transfer ก็คือการถ่ายโอนความร้อนและการถ่ายโอนมวลค่อนข้างสูงนะคะ จึงสามารถลดระยะเวลาในการทำแห้งได้ค่ะ ส่วนถ้าใครต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อาจารย์ก็ได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ หรืออ้างอิงต่างๆของทั้งหมดทั้ง สี่ อัน รวมทั้งพวกภาพและก็วิดีโอต่างๆที่ใช้ในการสอนครั้งนี้ค่ะ ก็ สำหรับเทคโนโลยีการทำแห้งนะคะ แบบ fluidized bed ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ ติดตามในตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ